ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้คุณยายนะ ผู้รับยายจำลอง ผู้รับคือคุณยายจำลอง แดนกาใสค่ะ ถ่ายรูป เปิด เปิดแล้ว ค่อยแกะแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดข้างในนะคะ เปิดดูก่อน ข้างในมันคืออะไรเนาะ แตง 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 จากคุณวิเชียรค่ะ โอ้ คุกกี้ คุกกี้นี่มันคือขนมเนาะ อืม มะม่วง มะม่วง โอ้ เป็นเหล็กได้ เคาะปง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  คุกกี้กินกับกาแฟตอนเช้า สองกล่องค่ะ สองกล่องจากน้ำใจมิตรแท้ค่ะ มิตรแท้นะคะ มิตรแท้ค่ะ จากคุณวิเชียรนะคะ คุกกี้ค่ะ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่คุณวิเชียร นี่ เจ้าของผู้ส่งค่ะ คุณวิเชียร สิริโรจน์ เพิ่นได้ สิริโรจน์ นี่ คุณวิเชียร ผู้ส่งนะคะ ผู้รับคือคุณยายจำลอง แดนกาสุก แดนกาใสค่ะ กี้ พอดียายก็อยากกินขนมพอดีเลย ขอขอบคุณคุณวิเชียรนะคะ ที่ซัพพอร์ตยายทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้ยายไม่มีเงินซื้อขนมค่ะ ทำนาก็เมื่อย อยากกิน กินขนมพอดีเลย เหมือน เหมือนพระมาประทานเนาะ เพราะยายตั้งใจไปแล้วว่า ตั้งใจอยู่แล้ว ว่าไปเมืองจะไปหาซื้ออยู่ ก็พอดีคุณวิเชียรส่งมาให้ ขอบคุณมากๆ นี่แหละเนาะคนเรา อืม พอ พอจะจนก็มีคนมา พอเงินหมดก็มีคนมาหยิบยื่นให้ อ่า ให้ได้รับประทาน นี่แหละเขาเรียกว่า เป็นคนมีบุญ เป็นคนมีบุญและมีวาสนา อ่า ถึงจะใกล้จะจนก็มีคนอุปถัมภ์ อืม โบราณเขาว่านะ อืม เรื่องจริงค่ะ พี่น้อง คือหมายความว่า ไม้อะไรอะ เราใกล้จะจมน้ำก็มีคนมาช่วยไง ประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นคุณยายนี่ก็เหมือนกันค่ะ เห็นได้ชัดเลยเนี่ย มิตรแท้ยังไม่ยังไม่หายไปจากโลกนี้นะ อย่าคิดว่ายายไม่มีมิตรแท้เด้อพี่น้อง มีคนสงสารและเมตตาคุณยายอยู่นะ อย่างน้อยก็คุณวิเชียรละคนหนึ่งนะ ขอขอบคุณคุณวิเชียรและครอบครัวด้วย ที่มีน้ำใจ ไม่ลืมคุณยาย หยิบยื่นสิ่งดีๆ หยิบยื่นความอิ่มหนำสำราญให้คุณยาย ไม่โหยหิวค่ะ ไม่โหยหิว ก็มีคนใกล้จะโหยหิวก็มีคนส่ง ส่งอาหารมาให้ทาน ส่งขนมนมเนยมาให้เนาะ ขอให้คุณวิเชียรจงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บและอย่าจน สองกระปุก สองกระปุกใหญ่ๆค่ะ ยายก็ซื้อกินแบบอันละห้าบาท อันสิบบาท ตอนเช้า จริงๆค่ะ อันนี้พอดีเลย ขอขอบคุณคุณวิเชียรมากๆค่ะ ที่ไม่ลืมคุณยาย เราเหนื่อยเนาะ เราแก่แล้วเนาะ เราเหนื่อย เราบาง บางครั้งก็อยากกินของหวานกับข้าว บางทียายก็กินกล้วยกับข้าวนะพี่น้อง อืม มาแต่นู่นแต่นี่เหนื่อย แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลที่มันเป็น เป็นอะไรน้ำตาลโตนดนะคะ มาขายอ่ะ เขามาขายสี่ สี่ก้อนยี่สิบบาท ยายก็ซื้อไว้ ซื้อไว้ติดตู้ ติดตู้เย็นไว้ พอ พออยากกินของหวานกับข้าว ยายก็เอาน้ำตาลโตนดนั่นแหละมา มากินกับข้าวเหนียวนะ ตอนนี้ก็ยังเหลือก้อนเดียว เก็บไว้อยู่ มันหมดแล้วไปสาม หมดสามก้อนแล้ว ตอนนั้นก็เพียงก็ส่ง ส่งขนมมาให้ยายเนาะ แบบ อ่า เพิ่นทำแบบช็อกโกแลต ยายก็เก็บไว้กินกับข้าว หมดแล้ว เรา เราแก่แล้ว เราบางครั้งก็อยากกินของหวานนะ จริงๆ มีอายุแล้วก็อยากกินของหวานที่มันชื่นใจ บางทีก็ไปซื้อน้ำอ้อยที่เป็นเปี่ยง เป็น เป็นเปี่ยงยาวๆ อ่า สี่ห้าก้อนก็ ก็ยี่สิบบาท ตามตึกเขานั่นนะ แต่ถ้ามีโอกาสลงแม่กลองยายก็จะซื้อมาไว้กิน มาไว้เป็นแพ็คๆ ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเลยค่ะ ยัง ยังเก็บเกี่ยวอะไร ยังไม่ได้เข้าที่ค่ะ เก็บปัดกวาดอะไรยังไม่เข้าที่เลยค่ะ ยายก็คิดว่ายังไม่ได้ไปเลยค่ะ แต่ก็ดีแล้วคุณวิเชียรส่งขนมมาให้ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ พอดียายก็จะกินขนมนี่แหละกับข้าวมาเหนื่อยๆ เช่นมาจะไปหานู่นหานี่ ขึ้นเขาลงห้วย ซ่อนปูซ่อนปลา หาหน่อมงหน่อไม้มาเหนื่อย ก็อยากกินแบบของหวานๆ เนาะ บางทียายก็ซื้อนม นม นมข้นมาติดตู้เย็นไว้ ก็บางทีก็กินกับนมค่ะ อันนี้ก็โอ้ยสุดแสนจะโชคดีค่ะ โชคดีมากๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้เจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ คุณวิเชียรดูแลสุขภาพด้วยค่ะ อืม ไปไหนมาไหนก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้า ขับรถขับเรือไปไหนมาไหนก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ขอให้รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง ยิ่งๆ ขึ้นค่ะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ คุณวิเชียรค่ะ คลิปนี้ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องคุณยาย และกดติดตามช่องคุณวิเชียรให้ยายด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ฝากขอบคุณคุณวิเชียรที่มีน้ำใจอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ เลิฟๆ ค่ะ เทคแคร์นะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย Thank you มาดีกูด จุดกระดิ่ง ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย